นี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปเลาะ รอบๆอำเภอสำโรงทาบเนาะแล้วก็จะไปกินไก่ย่างไม้มะดันห้วยทับทัน ว้าวบรรยากาศวันนี้แบบว่าเลิศอยู่นะ ไม่ร้อนเกิน มีเมฆบ้าง เพราะว่าวันนี้พายุจะเข้าเนาะ พายุจะเข้า บรรยากาศก็จะเลิศเลิศนิดนึง มีลมพัดแล้วก็ ร้อนชื้น ตอนนี้เราก็ขับรถมอเตอร์ไซค์เลียบทางรถไฟ สำโรงทาบ ด้านหน้าก็จะเป็นแยก ทางรถไฟเราก็จะเลี้ยวขวาเข้าตัวตลาด สำโรงทาบ เปิดไฟเลี้ยวเลย มีไฟเลี้ยว จะกินค่ะ เลี้ยวเลย ตอนนี้เรากำลังขี่ รถมอเตอร์ไซค์ข้ามทางรถไฟตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วเราก็จะเลี้ยว ขวามือด้านหน้าเพื่อจะเข้าสู่ถนนตลาดนัดตลาดแรง ตลาดคลองถมสำโรงทาบ นี่ ถนนเส้นนี้ก็จะมีตลาดนัดตลาดแรงทุกวันเสาร์ ลงไปก็จะเป็นสถานีรถไฟสำโรงทาบ ตลาดสดคุณย่าทองใบสำโรงทาบแถวนี้ก็จะขาย ผลิตภัณฑ์การเกษตรเต็มไปหมดเลยนะพี่น้องนะ ให้สังเกตว่าเวลาใกล้ๆทางรถไฟนะหรือสถานีรถไฟจะมีต้นฉำฉาใหญ่เยอะๆ ทุกที่เลยอ่ะ เจ๊ ออก เลี้ยวเลยไป นี่เราผ่านสถานีรถไฟสำโรงทาบมาแล้วเห็นไหมต้นฉำฉาหลายหลายพี่น้อง สังเกตดูนะสถานีรถไฟของประเทศไทยอ่ะใกล้ๆสถานีหลังสถานีหน้าสถานีจะมีต้นฉำฉาต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะบรรพบุรุษปลูกไว้ให้จ้า ตอนนี้เราก็ขับรถออกมาแบบ นอกตัวอำเภอแล้วนะ นอกตัวตลาดสำโรงทาบ ก็จะเป็นถนนเรียบทางรถไฟ ถนนเรียบทางรถไฟ ทางรถไฟจะอยู่ขวามือพี่น้อง สองฝั่งนี้ก็จะเต็มไปด้วยต้นข้าวและน้ำ ต้นข้าวเขียวขจีน้ำก็จะเยอะหอยเชอรี่ก็เยอะปลาก็เยอะพี่น้อง น้ำเต็มเลยข้าวก็ น้ำไหลเลยเนาะ สะอ้อนก็หาปลากันเนาะก็คือเขา